สวัสดีจ้า สวัสดีวันอาทิตย์จ้าพ่อแม่พี่น้อง พบกับน้องปุ้ยรถบ้านร้อยเกินเก่าเด้อจ้า มื้อนี้น้องปุ้ยสิมาขอแนะนำรถอยู่เต็นท์จ้า ว่าของเฮามีรุ่นใดแน่เนาะว่าอยู่เต็นท์เฮาว่าคุณลูกค้าหารุ่นใดอยู่บ้าง มักรุ่นใดชอบรุ่นใดทักมาถามส่วนตัวใดเลยนะจ้า เดี๋ยวน้องปุ้ยจะแนะนำเป็นคันๆไปค่ะเราก็มาเริ่มคันแรกกันเลยจ้า คันนี้จะเป็น Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า จ้า เป็นเครื่อง สองพัน นะคะ ตัวนี้จะเป็นปี สองพันสิบห้า เกียร์ออโต้นะคะ สีเทาราคาเขาเปิดอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทจ้า ค่ะไผหารุ่นนี้อยู่ทักมาได้จ้า ราคามิตรภาพ ส่วนตัวนี้จะเป็น Toyota Vigo ค่ะ ตัวนี้จะเป็นปี สองพันสิบสอง หน้าแชมป์จ้า ตัวนี้หน้าแซม ตัวนี้จะเป็นสี่ประตูนะจ้า เกียร์ธรรมดาจ้า ราคาเขาเปิดอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทจ้า สนใจทักได้ ตัวนี้ไมล์น้อยจ้า แล่นไป หกหมื่นแปดพัน โลจ้า ไมล์แท้การันตีไมล์แท้จ้า รถมือเดียวจ้า ค่ะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเอ่อปาเจโร่จ้า เป็นมิซูปาเจโร่จ้า รถเจ็ดที่นั่งเด้อจ้า ตัวนี้จะเป็นรถเจ็ดที่นั่ง รถครอบครัวจ้า ราคาเขาเปิดอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทจ้า เกียร์ออโต้ขับสองเด้อจ้า ตัวนี้นะ ค่ะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นอ่ากระบะสี่ประตูจ้า รีโวจ้า ตัวนี้จะเป็นกระบะสี่ประตูรีโวปี สองพันยี่สิบ จ้า ไมล์แล่น สองหมื่น โลนะจ้า ตัวนี้รถบ้านมือเดียว ไมล์แท้จ้า เดิมทั้งหน้าทั้งหลังเลยจ้า รถบ่มีเฉี่ยวชนจ้า คันนี้รับประกันรถสวยมาก สภาพป้ายแดงจ้า สนใจทักได้จ้า ราคาเปิดอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทจ้าพี่น้อง สนใจทักเข้ามาได้เลยจ้าสำหรับคันนี้เนาะ ส่วนคันนี้จะเป็นรถเบนซ์จ้า อี สามร้อย ตัวนี้มันจะเป็นใส่ได้สองระบบ จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลจ้า ดีเซลไฮบริดจ้า ตัวนี้จะปี สองพันสิบสี่ ราคาเปิดอยู่ที่ แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทจ้า ตัวนี้ราคาถูกกว่าท้องตลาดเป็นแสนเลยจ้า ขายถูกสภาพดี รถสวยสีเดิมจ้า สนใจทักได้ มาจ้า เดินตามมาจ้า เดี๋ยวจะพามาเบิง อันนี้จะเป็นเอ่อ Honda Brio จ้า ตัวนี้ลูกค้าจองรอปล่อยเรียบร้อยแล้วจ้า จ้า ส่วนคันนี้จะเป็น Honda Civic จ้า ตัวนี้จะเป็น เอฟ ดี ปี สองพันสิบเอ็ด จ้า ตัวนี้จะเป็นปี สองพันสิบเอ็ด จ้า เป็น เอฟ ดี อยู่จ้า มันยังยังบ่ทันได้เป็น เอฟ บี จ้า ตัวนี้ราคาเปิดอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ปี สองพันสิบเอ็ด จ้า รถสวยมือเดียวป้ายแดงจ้า ส่วนตัวนี้เขาจะเป็น Toyota Altis ค่ะ ปี สองพันสิบเอ็ด ตัวนี้เครื่อง พันแปด ตัว G ตัวนี้จะเคยเป็นเครื่อง พันหก ตัวนี้เจ้าของเก่าเขาเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นเครื่องมาจ้ะเป็นเครื่อง พันแปด เพื่อเครื่องมันใหญ่กว่าเก่าค่ะบ่เคยติดแก๊สจ้ะรถสวยสภาพดีภายในดูแลดีจ้ะเจ้าของดูแลดีมากจ้ะคันนี้ ราคาบ้อมแบบบอกว่าย่อมเยามากจ้ะราคานี่ถูกกว่าท้องตลาดมากเลยจ้ะเปิดอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ราคานี่พิเศษสุดเลยจ้ะสนใจทักได้เอาไปขับยาวๆเลยจ้ะสำหรับคันนี้สภาพดีเครื่องดีเกียร์ดี ช่วงล่างดีขับดีนั่งสบายจ้ะสนใจเอาไปขับยาวๆเลยจ้ะสำหรับคันนี้ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นกระบะ Isuzu D-Max จ้า ตัวนี้เพิ่นสิแต่งมาเรียบร้อยเนาะ เป็นปี สองพันเจ็ด ราคาเปิดอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทจ้า เกียร์ธรรมดาจ้า ตัวนี้สวยอยู่จ้า ผู้ใดมักรถแต่งกะ เอาไปใส่ได้ ตัวนี้เพิ่นกลับสีเป็นสีม่วงมาเนาะจ้า ตัวนี้ก็จะเป็น Honda Civic จ้า Honda Civic เอฟ ซี จ้า ปี สองพันเจ็ด ปี สองพันสิบเจ็ด ราคาเปิดอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทจ้า จ้า ตัวนี้มันจะเป็นตัว E ตัวรองจากนะคะ ตัวรองจาก อี แอล จะเป็นตัวรองท็อปจ้า รถสวยสภาพดีจ้า ตัวนี้ลองลองดูลองขับได้จ้า ราคาเปิดอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ราคาสวยๆ ถูกกว่าท้องตลาดแน่นอนจ้า รถสวยสภาพดี ลงแม็กเรียบร้อยจ้า สีเทา สีเทาดำเป็นสีที่เข้ม ขับแล้วดูเท่ดูหรูจ้า สำหรับคันนี้จะเป็นตัวมินิจ้า มินิตัวนี้จะเป็นปี สองพันสิบสองจุดสิบสาม จ้า ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลจ้า ราคาเปิดอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทจ้า ตัวนี้ไมล์วิ่งแสนจุนค่ะ ประมาณแสนหนึ่งหมื่นกว่าโลจ้า รถสวยสภาพดีหน้าหลังเดิมเบิดจ้า รถสวยมือเดียวจ้า ส่วนคันนี้จะเป็นตัว Lexus จ้า Lexus ปี สองพันสิบ ราคาเปิดอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทจ้า ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์เบนซินจ้า สนใจทักได้จ้า หารุ่นนี้อยู่กระทักเข้ามาได้จ้า ตัวนี้จะเป็นตัว Toyota Vellfire ค่ะ Vellfire นี่ก็ Vellfire นี่ก็จะเป็นรถประมาณเอ่อรถตู้หรือว่าเป็นรถครอบครัวเป็นรถ เอส ยู วี นะจ้ะประมาณนั้นเนาะประมาณรถแบบรถแวนนะคะรถแวนเป็นประมาณรถแวนนะจ๊ะพี่น้อง ตัวนี้ก็เป็นปี สองพันสิบสี่ สองพันสิบสี่ ตัวนี้รถสวยมากจ้ามือเดียวป้ายแดงเลยจ้ารถแล่นไปแค่แปดหมื่นโลการันตีไมล์แท้หน้าหลังเดิมเบิดจ้าคันนี้ซื้อต่อจากเจ้าของเดิมไปซื้อถึงบ้านเลยจ้ารถนี่คันนี้สวย ตัวนี้จะเป็นเบาะมิกกี้เมาส์จ้าหลังคาสลูปเรียบร้อยแล้วนะจ้าตัวนี้สวยสภาพดี มาเบิงมาลองขับ รับรองถูกใจหาหมองใดสวยบ่ได้มาหาน้องปุ้ยที่เต้นเอ็นออโต้คาร์เด้อจ้า นี่จ้า สวยๆจ้าคันนี้พี่น้อง มาหาน้องปุ้ยได้อยู่แถวกาญจนานะจ้าก่อนถึงสมาคมปักใต้พี่น้อง ค่ะ จ้าสำหรับตัวนี้ก็จะเป็นเบนซ์เอ่อ ซี แอล เอส จ้า ตัวนี้เนาะราคาเขาเปิดอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทจ้า สนใจทักได้เนาะปี สองพันสิบ สิบ สิบเอ็ดเพิ่นว่า จ้า ส่วนตัวนี้เขาไม่จ้า เป็นรถบ้านมือเดียวป้ายแดงคือกันจ้าพี่น้อง ตัวนี้จะเป็น Toyota Yaris ปี สองพันสิบสาม เป็นเครื่องพันห้าตัว G จ้า ตัวนี้พันห้าตัว G ก็จะเป็นตัวท็อปท็อปของตัวท็อปของ Yaris ละจ้าพี่น้อง ตัวนี้สวยจ้า ราคาย่อมเยาค่ะ เปิดอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท จัดเต็มฟรีดาวน์ค่ะผ่อนประมาณ หกพัน กว่าบาทจ้า นี่ค่ะ ออกรถมือเดียวเลยจ้า สนใจทักมาได้เลยจ้าพี่น้อง นี่สวยสวย สวยจ้าสีดำพี่น้อง ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะ สามารถมาเบิ่งมาลองขับได้เลยครับ ดีจ้าขับแล้วเมื่อวานนี่ลองขับเบิ่งแล้ว ค่ะ ส่วนคันนี้นะคะ พี่น้องเขาไม่จ้าโตโยต้าอันผาดจ้า เครื่อง สามพัน วีจ้า ปี สองพันแปด สองพันแปด จ้าพี่น้อง ตัวนี้ราคาเปิดอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทจ้า เขาไม่เป็นตัวเครื่องเบนซินอย่างเดียวแล้วจ้า สามพัน เป็นเครื่อง สามพัน ตัว วีนะคะ หลังคาสลูป นะคะเบาะหนังตัวนี้ล้อบิวแล้วจ้าล้อบิวล้อเก็บงานนะคะ สีรอบคันสวยค่ะ คือว่าได้เก็บงานนะคะ เข้ามาสภาพเดิมนี่เลยจ้า นี่ล้อเก็บแค่บล็อกนะคะโอเค แล้วก็ส่วนคันนี้จะเป็นรถเบนซ์จ้า ซี สองร้อย ปี สองพันสี่ รถมือเดียวป้ายแดงไหม หนึ่งแสนสามหมื่นกิโลจ้า รถบ้านมือเดียวป้ายแดงสีเดิมจ้า คือบ่ได้เก็บแต่จ้าจะมีร่องรอยการใช้งานอยู่ตามปกติเนาะ คือรถเขาใช้งานเนาะเขาบ่ได้จอดไว้เนาะ ตัวนี้ก็คือเป็นไม้แท้รถมือเดียวป้ายแดงเจ้าของดูแลดีจ้า ภายในเบาะอีกอย่างเนี่ยคือเขาฟอกทำความสะอาดอย่างเดียวบ่ต้องไปพ่นไปเก็บสี สีรอบคันกระเดิมเบิร์ดนะคะละตัวนี้จะเป็นปี สองพันสี่ ราคาเขาเปิดจุดที่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทจ้าพี่น้อง ราคานี่ถูกที่สุด รถปี สองพันสี่ หาซื้อใส่ได้จ้าพี่น้อง รถมือเดียวป้ายแดง รถแล่นไป หนึ่งแสนสามหมื่นโลจ้าพี่น้องหาบ่ได้แล้วนะคะ รถเกือบยี่สิบปีหาใส่ได้รถบ้านมือเดียวเนาะ โดนโดนสิมีมาคันนึงสนใจกับเขามานะ หาน้องปุ้ยมาเบิงมาเปิดมาเบิงมาลองได้เลยจ้าหาน้องปุ้ยได้เลยเพราะน้องปุ้ยกับเปิดทำการซุมื้อจ้า เก้าโมงจนฮอดหกโมงแลงจ้าอยู่เส้นกาญจนาก่อนถึงสมาคมปักใต้โทรเข้าหาน้องปุ้ยได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ หก ศูนย์ สี่ แปด สี่ สอง สอง จ้า สำหรับคลิปนี้น้องปุ้ยมาขอแนะนำรถจุดเต็นว่าเขามีรุ่นใดแน่เนาะก็มีหลายกว่านี้อยู่เด้แต่ว่าน้องปุ้ยขอแนะนำประมาณนี้เนาะที่จอดโชว์ข้างข้างๆก่อนเนาะสำหรับใครมาคลิปนี้ก็น้องปุ้ยฝากกดกระดิ่งกดไลค์จับตะไคร้ให้น้องปุ้ยนำเด้จ้าอย่าลืมกดติดตามนะคะเพราะน้องปุ้ยจะลงรถให้เรื่อยๆเลยจ้าว่าลูกค้ามักคันใดชอบคันใดก็กดทักเขามาถามได้เลยจ้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะขอบคุณหลายๆค่ะพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาเบิ่งค่ะสวัสดีค่ะ